สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องเทพ ไม้ด่าง Channel กันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับทางช่องเทพ ไม้ด่าง Channel ของเรานะครับ จะนำโชคเก้าชั้นด่างสวยๆแบบนี้มาจัดโปรราคาพิเศษพิเศษให้กับท่านผู้ชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้นะครับ ว่ามีต้นไหนมาแบ่งปันกันบ้างนะ นี่เลยเริ่มจากน้องต้นนี้เลย ก็คือ น้องสีสนิมด่างสวยๆอย่างนี้เลยครับ น้องด่างชมพูนะท่านผู้ชม ด่างทุกใบครับด่างดีด่างจัดๆทุกใบเลยสำหรับกระถางนี้ อยู่ที่ราคา 3,900 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่มุมจอนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับสำหรับกระถางแรกนะ นี่ด่างแบบนี้สวยๆนะครับ สามารถ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าวิดีโอคอลดูน้องตัวจริงได้นะครับ ว่ามันสวยจริงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับ ว่าห้ามพลาดเลยนะต้นนี้ แล้วเรามาเปิดกันที่ น้องต้นเล็กๆบ้างแล้วกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะน้องด่างขาวอยู่นะครับ ตอนนี้นี่นะ น้องอยู่ในกระถาง4 นิ้ว สวยๆแบบนี้อยู่ที่590 บาทรวมส่ง โอ้โหราคาดีมากครับท่านผู้ชม นี่คือกระถางที่1นะครับ เรามาต่อกันที่กระถางที่2แล้วกันเอากระถางที่2เป็นต้นนี้เนาะ นี่นะครับใบล่าสุดน้องนะใบล่าสุดน้องนะครับ เห็นไหม ด่างสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม น้องอยู่ในกระถาง4 นิ้วเหมือนกันนี่เลย นี่เลยนะครับท่านผู้ชม น้องอยู่ในกระถาง4 นิ้วแบบนี้ น้องมี1 2 3 4 6 5 ใบนะครับ น้องมี น้องมี6 ใบ น้องมี6 ใบ1 หลอด หลอดใหม่กำลังจะกลางแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เนาะนี่เลย ไม้ฟอร์มโตพร้อมจะไปโตต่อในบ้านของท่านแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับต้นนี้เดี๋ยวเราเปิดกันที่590 บาทรวมส่งเหมือนกันท่านผู้ชม นี่เลยสวยๆแบบนี้ นะครับเรามาชมกระถางที่3กันเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เลย กระถางที่3นี่แบบนี้เลยท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้ผมหมุนให้ดูช้าๆนี่เลยนี่แสงมันอาจจะทำให้เห็นลายน้องไม่ชัดนะ นี่นะใบล่าสุด ด่างดีๆด่างสวยๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชม น้องอยู่ในกระถาง4 นิ้วเหมือนกันเอาไปที่590 บาทรวมส่งเหมือนกันอ้าว ราคาดีๆทั้งนั้นต้นไม้บ้านนี้ เรามาเริ่มที่ต้นนี้นะครับ นี่เลยน้องลายด่างดีๆแบบนี้ด่างจัดๆเลยนะท่านผู้ชม น้องอยู่ในกระถาง5 นิ้ว นี่เลยนะครับ5 นิ้วลายแบบนี้ลายแบบนี้ นี่นะหลอดใหม่น้องก็กำลังจะกลางแล้วนะรับรองว่าใบนี้ต้องมาสวยไม่แพ้ใบพี่เขาแน่นอน ต้นฟอร์มโตๆแบบนี้เอาไปตั้งฟอร์มเลี้ยงตั้งแม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอาไปที่ 1,300 บาทรวมส่ง โอ้ราคากันดีมากครับท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่ต้นนี้ นี่เลย ให้ดูเห็นไหมครับชมพูนะ เนี่ยขึ้นชมพูแล้วขึ้นชมพูแล้วนะขึ้นชมพูแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมหมุนให้ดู นี่เลยด่างสวยๆแบบนี้ทรงดีๆแบบนี้เอาไปที่ 2,500 บาทรวมส่ง โอ้ราคาดีมากครับท่านผู้ชม แล้วเรามาต่อที่น้องฟอร์ม compact กันสั้นๆกันสักต้นหนึ่งละกันเนาะวันนี้มีมาแบ่งปันเป็นหนึ่งต้นเนาะ นี่เลยนะครับนี่นะน้องด่างแบบนี้นี่ ฟอร์มน้องสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมด่างทะลุออกมาหลังใบเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เนาะใบใหม่น้องตรงนี้มันเป็นสีชมพูแล้วนะมันเป็นชมพูอมม่วงนะ นี่นะแล้วขอบใบน้องม่วงรับรองสีน้องมันจะขึ้น ชัดกว่านี้แน่นอนครับถ้าเรามีเวลาไปนั่งไล่แดดนะเนี่ย นี่เลยถ้าไล่แดดมารับรองตัวนี้สีเทพแน่นอน เอาไปที่ 2,500 บาทรวมส่งกับไม้ฟอร์มโตๆแบบนี้นะน้องอยู่ในกระถาง8 นิ้ว นี่เลยไม้ฟอร์ม สวยอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าน้องสวยครับ เรามาจัดกันที่ฟอร์มโตๆด่างดีๆนี่ครับด่างโตๆฟอร์มแบบนี้เลยนะด่างที่สวยแบบนี้เลย นี่นะเป็นด่าง half แล้วฝั่งหนึ่งเป็น หินอ่อนนะครับ นี่เลยด่างดีอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมผมให้ดูลายช้าๆเนาะ ทีละใบเนาะ นี่เนาะตัวนี้ก็ด่างออกมาทะลุหลังใบเลยนะท่านผู้ชม หลังใบเขาทะลุออกมาเลยนะนี่นะครับแล้วก็ใบก่อนหน้าเขาเนาะ ว้าวหาแบบนี้หินอ่อนแบบนี้เอาราคาเท่าไหร่เอาไปที่ 1,500 บาทรวมส่ง โอ้โห จัดโปรแบบ อ๋อนี่เลยสำหรับต้นใหญ่ต้นนี้นี่เลยครับ นี่นะให้ดูสีน้องเนาะ นี่นะครับนี่นะ ตัวนี้เป็นชมพูออกมาแล้ว แต่ใบนี้นะครับใบก่อนหน้าเขานะโอ้โหอย่างนี้เลยเป็นชมพูม่วงเป็นม่วงแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยเป็นม่วงแบบนี้เลยนะ เนี่ยผมให้ดูโอ้โหสวยมากจริง แล้วไม้ฟอร์มดีไม้ฟอร์มดีไม้แข็งแรงกอใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่เลยเปิดอยู่ที่ 3,990 บาทรวมส่งให้กันไปเลยท่านผู้ชม นี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหม ใบใหม่น้องมันจะบังนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดู ออกมุมไหนดีนี่ไงม่วงแบบนี้เลยนะ นี่นะ ด่างดีนะครับด่างดีนะด่างทะลุหลังใบนะครับ ไม่มีแบบโอ้ยด่างมาลองกองแกงนะครับจกตาคนไม่มีแน่นอนนี่นะด่างแบบนี้ ครับสำหรับเศรษฐีไอ้โชคเก้าชั้นนะครับตอนนี้มีมาแบ่งเท่านี้วันเรามาปิดท้ายกันด้วยต้นนี้ต้นหนึ่งดีกว่า มันค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่คือเศรษฐีเงินหนาด่างนะครับนี่ผมให้ ท่านผู้ชมดูนะครับด่างแบบนี้นี่ใบล่าสุด นี่นะไปก่อนหน้าเขาก็ด่างแล้วด่างแล้วนะ แต่เปิดมาใบเนี้ย ด่างจัดมากแต่ผมให้ดูก่อนนะครับว่าใบน้องเขามีตำหนินิดนึงมันเป็นตำหนิมาจากขนส่งเนาะ สำหรับคนที่รับได้นะครับแล้วถูกอยากได้น้องไปเก็บสะสมนะครับ เอาไปที่ 1,990 บาทรวมส่งไปเลยนี่ โอ้ยราคาสุดว้าวสุดจี๊ด สุดอะไรดีสุดจัดประหลัดบอก นี่เลยอย่างนี้โอ้โหบอกเลยเนี่ย นะสวยๆแบบนี้ ครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะครับทั้งโชคเก้าชั้นด่างเนาะชมพูมั่งมีหินอ่อนมั่งมี ไม้ทรงคอมแพคแต่มันออกชมพูแล้วนะท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะติดชมพูหมดละ แล้วก็กระถางเล็กๆที่ด่างที่สวยด่างจัดๆนะวันนี้แล้วก็เศรษฐีเงินหนาอีกหนึ่งกระถางนะครับรวมทั้งหมดวันนี้มีมาแบ่งปัน10กระถาง สำหรับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะถูกใจต้นไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่มุมจอเลยนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อจะขอรูป เพื่อ จะขอวิดีโอคอลดูก็ได้ครับเพื่อจะได้เห็นตัวจริงของน้องก่อนทำการตัดสินใจซื้อขายกับทางเราเนาะ ครับสำหรับวันนี้ทางช่องเทพ ไม้ด่าง Channel ต้องขอกลับลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ